ข้าไม่เพียงเป็นบุตรสาวของท่านเจ้าเมืองแต่ศึกษาวิชาเซียนในใต้หล้ามาเนิ่นนานพวกนี้เป็นสมบัติที่รวบรวมเพื่อปราบมารกำจัดปีศาจตั้งใจมามอบให้ประมุขหอเป็นยังไงจริงใจหรือไม่ ยังไม่เชิญประมุขหอของพวกเจ้ามาอีก
เจ้าบอกว่าเจ้าจะปราบมารกำจัดปีศาจเหรอ
ฟานเย่เผ่าปีศาจเจ้าตำหนักห้าวเย่ราชาปีศาจแห่งแดนอนันตกาล
ประมุขหอปู้จี นี่ก็คือเทพเซียนเหรอ โหดร้ายกว่าข้าซะอีก
ท่านประมุข ท่านอย่าเบียดกัน อย่าเบียดกัน ถอยหลัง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 
ข้าถามใคร คนนั้นก็ตอบ ข้าไม่ชอบเสียงดัง โดยเฉพาะมนุษย์ อวดดีทีเดียวเหมาะกับนิสัยของข้าเลย
ก็มีสง่างามมากเลยเนอะนั่นน่ะสิ
ก็ไม่เคยเห็นใครรูปเมื่อครู่เจ้าพูดว่า จะปราบมารกำจัดปีศาจเหรอ ถูกต้องข้าเอง มาถิ่นของข้า คุยโวโอ้อวด เจ้าช่างใจกล้าจริงๆ เจ้าชื่ออะไร
ไปซั่ว ข้าฝึกวิชาบำเพ็ญเซียนมาตั้งแต่เล็กตอนนี้10 ปีแล้วบำเพ็ญพจน์อย่างจริงใจไม่เคยละเลยทำนายพยากรณ์วาดยันวางค่ายกลเชี่ยวชาญทุกอย่างหากประมุขหอไม่เชื่อสามารถทดสอบได้ ขอถามท่านประมุขบรรลุมรรคาแห่งสวรรค์หรือไม่เป็นเซียนหรือไม่
ข้าเป็นเซียนหรือไม่ เจ้าก็กล้าถามเหรอ
ทดสอบคุณสมบัติต้องใช้วิธีนี้เหรอ
คิดว่าเจ้าโง่ของหนันหลิงตามมาซะอีกเสียเวลาตั้งนานที่แท้ก็เผ่ามนุษย์ธรรมดา ในเมื่อเป็นเช่นนี้
หรือว่านี่เป็นมารยาทของเทพเซียน
ฉางซานเผ่าปีศาจผู้คุมกฎตำหนักห้าวเย่เทียนหัวเผ่าปีศาจผู้คุมกฎตำหนักห้าวเย่
เทพเซียนข้าเรียนมารยาทที่ถูกต้องหรือไม่
เจ้าตำหนักจะฆ่าคนที่นี่ไม่ได้
สัญญาซื้อ
โฉนดที่ดินหอสุราที่ได้รับอนุมัติ หนังสือทั้งหมดมีครบถ้วน ใต้เท้าแม้พวกเราจะเพิ่งมาใหม่แต่ก็เป็นพ่อค้าที่เปิดร้านอย่างจริงจัง
ช่วงนี้ในเมืองมีคนหายตัวไปไม่น้อยพวกเราแค่ออกลาดตระเวน ถึงแม้ขั้นตอนจะไม่ขาดตกบกพร่องแต่ต่อไปก็ห้ามละเลยเด็ดขาด
แน่นอนอยู่แล้ว พวกเราล้วนเป็นราษฎรที่ดี
อ๋อ พวกเรายังคุยกันไม่จบเลย
เจ้าเด็กบ้า
อ๋อ
ปีกล้าขาแข็งแล้วใช่หรือไม่เจ้ามาเป็นเซียนไม่สำเร็จก็เอาเงินทองของข้ามหาบุรุษที่หอคณิกาไม่ละอาใจต่อข้าไม่ละอาใจต่อชงเจ้าเหรอ
ท่านพ่อไม่ได้ร้ายแรงขนาดนั้นเข้ามาที่นี่เพราะมีเรื่องสำคัญ
เจ้ามีธุระสำคัญอะไร เจ้าหยุดเดี๋ยวนี้นะ ข้าพูดจบแล้วเหรอ เจ้าน่ะ หน้าตาใช้ได้รูปร่างสูงดี หน้าตาท่าทางก็ดูดีแต่กลับมาเป็นนายคณิกาหน้าหยะแหยงโสมม ข้าจะบอกให้หากเจ้าอยากเปิดหอปูจีในเมืองนี้อันอยู่ให้ห่างจากลูกสาวข้า
เจ้าตำหนักต้องอดทนไว้นะเราจะใช้พลังปีศาจต่อหน้าเผ่ามนุษย์ไม่ได้
ท่านพ่อคนผู้นี้ล่วงเกินไม่ได้นะ
ข้าลูกเกินแล้วจะทำไมเจ้าทำให้ข้าขายหน้าหมดแล้ว
โอ๊ย
ศิลาไร้อาวรณ์ ขยับแล้ว
ไม่ใช่ของธรรมดาจริงด้วย
ปล่อยมือเดี๋ยวนี้ เจ้าเชื่อไหมข้าจะปิดหอปูจีของเจ้าซะ
วันนี้ไม่เหมาะสมรอข้าวันหลังข้าค่อยมาหา
ห้ามมาอีกนะ
อ๋อ ไม่เกี่ยวอะไรกับท่านน่ะไป
ทำไมจะไม่เกี่ยวกับข้า
กลับบ้านไปเลย
ข้าจะปิดหอปูจีของเจ้า
ไป
เจ้าทำให้ข้าขายหน้าหมดแล้ว
กลับบ้าน ท่านเงียบไปเถอะ
กลับบ้านไปแล้วคอยดูนะ
ไปเถอะไปเถอะไปเถอะ ประมุขท่าทางสง่างาม ไม่ทราบว่ามีชื่อแซ่อะไรและมาจากสำนักใดมาที่เมืองนี้เพราะเหตุใด
ข้านามว่าฟานเย่ เป็นศิษย์ของอดีตเจ้าสำนักหลันหลิง บำเพ็ญเพียรมาหลายปีท่องเที่ยวไปทั่วเพียงผ่านมาทางนี้
ข้ากับท่านเป็นนักพจน์ที่มีวาสนาต่อกันขณะท่องเที่ยวยังได้พบหน้า ข้าอยากเป็นเซียนมาหลายปีแต่ไม่ได้ร่ำเรียนวิชาเซียนแต่ก็พอมีความรู้ด้านนี้อยู่บ้าง สมัยนี้มีนักต้มตุ๋นอยู่ไม่น้อย ในเมื่อท่านนักพจน์มีชื่อดังถึงเพียงนี้แสดงฝีมือให้ข้าดูหน่อยคงไม่ถือว่าเกินไป
บังอาจเอาข้าไปเทียบกับนักพรตพเนจรเหล่านั้นเหรอ
ที่ไหนกัน ท่านเทพเซียนท่านต้องต่างจากพวกเขาอยู่แล้วข้าเองมีจิตใจคับแคบถูกหลอกมาเยอะนักและต้องหัดฉลาดซะหน่อยหากข้าล่วงเกินฉะนั้นจอกนี้ก็ถือว่าขอโทษ
เช่นนั้นแม่นางไปอยากดูอะไรเหรอ
เรียกลมเรียกฝนฟ้าผ่าฟ้าร้อง เรื่องพวกนี้สำหรับท่านยากเกินไปหรือเปล่า
ตกแล้ว แรงมากเลยมาเนี่ย
ไอ้ปีศาจบันดาลฝน ในเมืองมีจอมปีศาจ
เฮ้ยทำไมจู่ๆฝนถึงตกได้ล่ะเนี่ยฮะ เฮ้ยเจ้าเพิ่งกลับมาจะไปไหนอีกเจ้าเอาร่มไปด้วยสิ
ตกจริง
แม่นางไปยังอยากดูอะไรอีก เพลิงไหม้โจมตีเมืองแมลงบุกทำลายแผ่นดินขอแค่เจ้าอยากข้าก็จะให้เจ้าดูจนพอใจ
<laughs> พอแล้วพอแล้ว อิทธิพลของเทพเซียนล้ำเลิศไปซั่วเชื่อแล้ว เช่นนั้นสุราจอกที่3
แม่นางไปถามมาตั้งเยอะควรถึงตาข้าได้แล้ว
ท่านทำอะไรเนี่ย
นางทำได้จริงๆ อย่าขยับ
เขาทำอะไรของเขาอะหรือว่ากำลังทดสอบคุณสมบัติข้า
น่าแปลก นางทำให้ศิลาไร้อาวรณ์มีปฏิกิริยาได้แต่กลับเปิดศิลาไร้อาวรณ์ไม่ได้ หรือเป็นเพราะพลังจิตอ่อนเกินไป
ลดราคาอยู่เลย
หอปู้จี้
เดี๋ยวข้ารีบตามไป
เชิญชมก่อนเจ้าค่ะ
วิชากระบี่หลันหลิง คนของสำนักเซียนหลันหลิงเหรอ
อาเจ้า เจ้ามาได้ยังไง
สำนักเซียนหลันหลิง ตามมาด้วยเหรอนี่
กลิ่นอายแข็งแกร่งมาก คนผู้นี้ลึกลับคาดเดาไม่ได้ ต้องเป็นเพราะใช้พลัง ถึงได้ไม่มีกลิ่นอายปีศาจเลย
ท่านนี้คือ
ข้าน้อยฉงเจาเป็นคู่มั่นที่มั่นหมายกับไปซั่ว
น่าสนใจเสียจริง สองคนที่แตกต่างกันเช่นนี้กลับได้มั่นหมาย คงไม่ใช่เพราะ แม่นางไปเป็นคนพิเศษอะไรหรอกกระมัง
ไปซั่วเป็นเพียงคู่หมั้นของข้าไม่มีสถานะพิเศษ ผู้อาวุโสที่บ้านรู้ว่าวันนี้เรามาที่นี่เป็นห่วงยิ่งนัก ไม่ว่าท่านจะมีแผนการอะไรวันนี้ก็ไม่ใช่โอกาสที่ดี
พูดมีเหตุผล พวกเราผ่านมาทางนี้เพียงแค่ทำการค้าเลี้ยงชีพ หากคุณชายฉงเจาจะมาใหม่อย่าลืมแจ้งล่วงหน้าด้วยเพื่อไม่ให้เกิดความเข้าใจผิด
ได้
อาเจ้าพวกเจ้าพูดเรื่องอะไรกันเหรอ
พวกเรากลับไปก่อนค่อยว่ากัน
ฮะ เดี๋ยวสิ เดี๋ยวสิ
ข้าอยากได้ปิ่น
จะดูสิ
สวยๆจ้า
คุณหนูฝูหลง คืนนี้นายท่านของเราเลี้ยงรับรองแขกสำคัญอยากเชิญท่านไปร่ายรำ
อาเจ้า เจ้ารีบร้อนเช่นนี้ทำไม
ที่นี่อยู่นานไม่ได้กลับไปค่อยว่ากัน
ข้ามาที่นี่เพราะมาทำธุระ
เจ้ามีธุระอะไรที่นี่เหรอ ถ้าท่านอาไปรู้เข้าจะโกรธเอาได้พวกเรากลับมาเถอะ
เดี๋ยวสิ เดี๋ยว
พ่อหนุ่ม วันหลังมาดูข้าเต้นรำบ้างนะ